ค่ะตอนนี้นะคะ ก็เรานะคะกำลังจะไปเอารถนะคะ เข้าอู่นะคะเพื่อนๆค่ะ เพื่อที่จะไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะ แล้วก็เปลี่ยนช่องแอร์นะคะ แล้วก็เปลี่ยน เบรกนะคะ ตอนนี้ก็อยู่บนรถแล้วนะคะ ตื่นตั้งแต่7 โมง วันนี้เป็นวันหยุดพอดีนะคะ มิกะก็เลย จองวันนี้นะคะ เอาไปซ่อม เอาเขาเรียกอะไรนะ ไม่ได้เอาไปซ่อมเอาไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอะ ในอู่นะคะ เราก็จะไปกินอาหารเช้าที่นู่นด้วยนะคะ ดูก่อนว่า จะมีอะไรกินบ้าง ง่วงนอน พากันง่วงนอน มีน้ำมูกไหลเลยเนี่ยภูมิแพ้นะภูมิแพ้ ออกจากบ้าน7:30ไปถึงนู่นก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ห้างอยู่ใกล้ๆพริสมาของการีน่านะคะเพื่อนๆค่ะขับไปก็ประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ เดี๋ยว วันนี้นะคะ หลังที่จาก เราเอารถไปเข้าอู่แล้วหมิวนะคะ จะทำพิซซ่า เอ้ยจะทำปาท่องโก๋นะคะ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง
ตอนนี้นะคะก็มาถึงร้านแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะร้านเขาก็เปิดประมาณ8 โมงเช้านะคะเราก็เอารถ ไว้ด้านนอกนะคะ แล้วก็ทิ้งกุญแจไว้ให้เขานะคะ เราจองเวลาก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเอารถมาซ่อมนะคะ โทรจองเวลาก่อนนะคะ ว่าจะมาวันไหนวันไหนอะไรเงี้ยนะคะ ก็แจ้งเขานะคะ พอไปถึงร้านเราก็บอกเขาบอกทะเบียนรถเขานะคะ ว่าทำอะไรบ้างประมาณนั้นนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จะเดินไปห้างพริสมาใกล้ๆนะคะ ตรงนี้เลย ไปนั่งรอร้านกาแฟนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าน่าจะนานแน่นอนเลยนะคะ ก็8 โมงเช้านะคะ ก็เสร็จโอ้โห เที่ยงครึ่งนะคะ ประมาณ4 ชั่วโมงนะ คือนานมากๆหมิวกับมิกะนั่งรอ <laughs> กะว่าจะไปกินอาหารเช้า ปรากฏว่า ไม่มีอาหารเช้าให้กินนะคะ ก็เลยได้กินขนมปังนะคะ นั่งไปนั่งมาเมื่อไหร่จะเสร็จหน้าก็เลยได้กินอาหารเที่ยงไปด้วยเลยนะคะเพื่อนๆ เป็นบุฟเฟ่ต์เนาะอาหารเที่ยงนะคะ อันนี้ก็ตอนเช้าก็จะกินขนมปังนะ ตอนแรกก็จะมากินอาหารเช้านะคะ ก็ไม่มีนะคะ ก็เลยได้กินแค่ขนมปังกับกาแฟนะคะ ตอนเช้าเนาะ นี่เลยจ้ะ นั่งไปนั่งมายังไม่เสร็จ ก็เลยได้กินอาหารเที่ยงไปด้วยเลย ตอนแรกว่าจะกลับบ้านมาผัดกะเพรากินอะไรเงี้ยนะคะ แต่ มันนานเกินก็หิวไง ก็เลยได้กินข้าวที่นู่นเลย ได้กินอาหารที่นู่นเลยนะคะ ก็ หมดไปประมาณ10 30กว่ายูโรนะคะ อาหารเที่ยงก็ประมาณคนละ12ยูโร กาแฟนะคะ ก็ดื่มได้ไม่อั้นนะคะ จ่ายราคาเดียวก็ดื่มได้ไม่อั้นนะคะ จะนั่งนานแค่ไหนก็นั่งไปเลยนะคะ มีที่ชาร์จแบตให้ด้วย <laughs> นี่เลยจ้ะ อันนี้เป็นอาหารเที่ยงนะคะหมิวกินได้ไม่เยอะนะคะ มันเลี่ยนอะ่ะ กินแค่นี้ แล้วก็มีพวกสลัด
ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ <laughs> มานั่งรอตั้งแต่เช้า4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงเต็มเลย โอ้โห ง่วงนอนมาก 4 ชั่วโมง ที่จริงวันหยุดเราอะ ตอนแรกมิกะจะมาวันปกติก็ได้นะ แต่เขาไม่อยากมานั่งคนเดียว ก็เลยต้องรอวันหยุดเราให้เรามานั่งเป็นเพื่อน ไปจ้ะไปเอารถกัน ค่าเสียหายก็ประมาณ600ยูโรเนาะมิกะเนาะ
Suurin piirtein joo.
ประมาณ600ยูโรนะคะ เปลี่ยนเบรก เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนอะไรเงี้ย อากาศดีนะคะ แต่มีลมแบบเย็นๆหนาวๆหน่อย เดือนหน้าก็คริสต์มาสแล้ว โอ้อีกเดือน 2 เดือน พฤศจิธันวาก็ปีใหม่แล้วเนาะ เร็วมากเลย ปีใหม่ มิกะเมื่อคืนนะคะ มิวนะคะ นอนดู เพลงพวก พงศิษฐ์คัมภีร์พวกอะไรเงี้ย ไปเที่ยวงานช้างนะคะ มิวนะคะ อยากกลับไทยไป เที่ยวงานช้าง มิกะบอกว่าเออเห็นอยากไปเหมือนกัน <laughs> อยากไปดูช้างแสดงอ่ะ งานช้างนะคะ ไปดู คอนเสิร์ตอะไรเงี้ยนะคะ คิดถึงตอนม.ปลายอ่ะ ไปแบบทุกคืนเลย จ่ายค่าบัตร20 บาท <laughs> ไปดู งานช้างตอนกลางคืน หนาวไหมมิกะ
ไม่ ไม่เอา Hyvä hieno ilma. Hyvä ilma.
รอรถ ที่ฟินแลนด์นะคะ มันจะมีสองแบบเนาะ แบบเนี้ยที่รอรถนะคะอันนี้จะเป็นแบบกดนะคะ มันจะมีแบบกดกับมีไม่มีแบบกดนะคะ ไม่กดก็คือมันก็จะหยุดอัตโนมัติ ไปจ้า เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่เลย ตอนแรกมิกะบวกลบคูณหารไปเออ น่าจะประมาณ570ยูโร พอมาจ่ายเงินจริงนะ630 <laughs> 630ยูโรนะคะ ก็ จ่ายไปแล้วนะคะ แพง ตอนนี้ก็กลับบ้านแล้วนะคะมิวจะไปนอน ดูซีรีส์ดูมิสแกรนด์ <laughs> ชอบดูมิสแกรนด์ มีอะไรให้ดูหลากหลายนะคะมิสแกรนด์เนาะ ในแต่ละเวลาเขาไปแข่งขันอะไรเงี้ยนะคะ มีอะไรให้ดู สนุกดีนะคะ นี่นะคะก็มาถึงบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆมิกะก็เมื่อกี้เช็คนะคะ สามีนะคิดว่าจะขายรถ BM นี้นะคะเพื่อนๆค่ะจะขายรถเนาะแล้วก็จะซื้ออันใหม่ ซื้อคันใหม่นะคะ ขาย ก็50-50นะคะ <laughs> เสียดาย Sinä haluan uusi auto. Mutta puoli puoli.
Niin, se on hyvä auto. Niin.
มิกะบอกว่าอยากขายรถนี้ซื้ออันใหม่ซื้อแบบ รถคันใหม่นะคะ แต่ก็เสียดาย
No nyt tulee sinun
เสียดาย ฮะ
Nyt varmaan.
ศอกนะคะเพื่อนๆนี่ เพิ่งมาถึง ใบอนามัย4 อาทิตย์กว่านะคะ ถึงบ้านแล้ว มิกะใส่ ปุ๋ยขี้ไก่นะคะ เห็นไหม มาเต็มเลย เขียวเลย ปุ๋ยขี้ไก่ ขี้ไก่ <laughs> โซอีกครั้ง อันนี้เอามาจากที่ทำงานนะคะ ขอหัวหน้ามา
มาค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้นะคะเป็นวัน ศาสตร์เดือน10นะคะแซนดนตาดนเยยนะคะ เป็นวันที่รวมญาตินะคะไหว้บรรพบุรุษนะคะของทางบุรีรัมย์สุรินทร์เขตทางนี้นะคะเพื่อนๆค่ะนี่เลยจ้ะแม่หมิวนะคะเขาใส่วิดีโอมาให้ดู <laughs> เขาห่อข้าวต้มมัดนะคะเพื่อนๆค่ะ พากันนั่งดูนะคะกับพื้นเลย โคตรตลกนะคะ ดูนี่เลยจ้ะรวม ก็จะทำบุญให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว น้าแกจะมาบ้านนะคะเพื่อนๆค่ะ แม่ก็นี่เลยค่ะนึ่งกลอยนะคะ เห็นไหม <laughs> ชุดทำกับข้าวโคตรเซ็กซี่นะคะ ข้างบ้านเลยจ้าพ่อไปหา หอยมานะคะ เพื่อนๆนะซื้อเขานะคะ แล้วก็มีปลาด้วยนะคะ ที่ไปจับมานะคะ ฝนตกเนาะแถวบ้านเรานะคะ ก็เลยเอาคลิปมาฝากเพื่อนๆนะคะ วันนี้เป็นวันที่บูชาบรรพบุรุษนะคะแสนดนตาดนเยยเนาะก็เลยเอาบรรยากาศมาให้ดูด้วยนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆค่ะนี่เลยจ้า นี่นะคะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆหมิวก็ไม่รู้ว่าภาคอื่นมีไหมน่าจะมีนะคะ แต่ทางบุรีรัมย์เราเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่เลย ก็เอาบรรยากาศมาให้ดูนะคะ ปู่ย่าตายายคนที่อยู่มีชีวิตอยู่นะคะ ก็มา ทำแบบนี้นะคะ ลูกหลานก็กลับมาบ้านก็จะมาบูชาบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ ประมาณนี้เลยจ้ามิวเห็นวิดีโอก็คิดถึงบ้านนะคะ อยากพา สามีนะคะไปดูว่าประเพณีบ้านเรานะคะ อยากให้เขาไปได้เห็น อยากให้สามีได้เรียนรู้อะไรเงี้ยนะคะ บอกเขา มิวก็ชอบบอกประเพณีแถวแถวบุรีรัมย์สุรินทร์บอกว่ามีด้วยเหรอแบบนี้อะไรเงี้ยเขาก็อยากรู้นะคะ อยากเรียนรู้นะคะ ก็ประมาณนี้เลยจ้า ก็จะทำทุกๆปีนะคะ1 ปีมีครั้งหนึ่งก็อย่าลืมไปทำบุญให้พ่อแม่ด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียวนะคะ บูชาบรรพบุรุษเนาะ นี้เลย ปู่ย่าตายายนะคะ ก็มารวมญาติกัน ตอนนี้น้องกันนะคะ นั่งได้แล้วนะจ๊ะ เริ่มกินข้าวเองแล้วนะคะ ก็เร็วมากเลยเนาะจะ 1 ขวบแล้วนะคะ ปีหน้ามกราก็ 1 ขวบแล้วอะดูมันนั่งแล้วนะคะ ฟันยังไม่มีเลย กินนู่นกินนี่นะ <laughs> ดื้อกว่าน้องกิโน่อีกนะคะ ดูหน้าตา โตมาเหมือนใครไม่รู้เลย <laughs> กินแอปเปิลฟันไม่มีก็กัดนะคะ มันเริ่มคลานแล้ว มันคลานยังไม่เป็นอ่ะ มันคลานแบบกระดึบนะคะ มันแข็งแล้ว วันก่อนตกเปลหัวโนเลยนะคะ พ่อหมิวนะคะ ดูยังไงไม่รู้ตกเปลนะคะ